ค่ะ พ่อแม่พี่น้องอุ้ยสะอึนสะอ่อนสะอึนสะอ่อน อืมดอกแค บานเต็มต้นเลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ดอกแค ที่เพีย อุ้ยบานเต็มต้น ค่ะ เต็มไปหมดขาวจานผ่าน เต็มต้นหมดพ่อแม่พี่น้อง พี่ ละเมอ อืม พี่พี่พี่ ดอกแคเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้ายสะอึนสะอ่อนคัก ค่ะ ขาวเต็มต้นไปหมดพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพีย ขาวเต็มต้นไปหมดค่ะ ดอกแค โอ้ยสะอึนสะอ่อนคักสะอึนสะอ่อนคัก พ่อแม่พี่น้องสะอึนสะอ่อนหลายค่ะ สะอึนสะอ่อนหลายพี่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้า สะอึนสะอ่อนคักดอกแคพ่อแม่พี่น้องขาวจานผ่านเต็มต้นปะตุ้ยกับอันมื้อเช้าก็เมิงอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องก็มีเห็นบานอยู่แต่ก็บ่คิดว่าสิบานคักบานแน่ป่านนี้พ่อแม่พี่น้องอืมปะตุ้ยกับปี ก็คิดว่าอ่า นี่พ่อแม่พี่น้อง สิเอามื้ออื่นนี่สิทิ้งไว้มื้ออื่นก่อนค่ะมื้ออื่นจั่งค่อยสิมาเก็บใส่ถุงค่ะเอาใส่ถุงไปขาย หาได้จักอัน ยี่สิบบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องอุ๊ย ยี่สิบบาท อยู่บ้านเฮานี่ก็ ดีใจตายห่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปะตุ้ยกับปีบ่เคยดีใจอีหยังส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่สลึงหนึ่งก็หายากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสลึงหนึ่งก็หายากบ่เคยคิดว่าอืมตะของสิมาเจอวิกฤตแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ่คิดว่าตะของสิมาพ้อวิกฤตแบบนี้ สลึงหนึ่ง ก็ยัง หายากหาซานี่ล่ะได้ฮอดยี่สิบบาทนี่ก็โอ๊ย ดีใจแล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้ยี่สิบบาทนี่ก็ดีใจสุดๆแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ปะตุ้ยกับปีสิ เก็บมื้ออื่นเช้าพ่อแม่พี่น้องสิลุกมาเก็บแต่เช้าแล้วก็สิเอาไปฝาก อัน คุณครูอมรรัตน์เนาะ ให้เพิ่นไปขายอยู่อันมหาวิทยาลัยให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ขายถุงละสิบบาทก็สิได้อยู่ตัวนี่สองถุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองถุงแล้วก็สิเก็บอันชะอมนำชะอมมันก็แก่หมดแล้วเนาะอืมเก็บบ่ทันพ่อแม่พี่น้องจักว่ายากอีหยังอยู่เก็บบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบยากอยู่ยากอยู่ก็เลยอ่าบ่ได้เก็บเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ป้าตุ้ยกะปีไปซื้อเบี้ยมันมาอีกแล้วเด้ค่ะสามต้นมีดอกอันนี่พร้อมพ่อแม่พี่น้องดอกแคแดงพร้อมพ่อแม่พี่น้องป้าตุ้ยถามเพิ่นว่ากินได้บ่ดอกแคแดงเพิ่นว่ากินได้พ่อแม่พี่น้องดอกแคแดงกินได้ป้าตุ้ยกะปีก็เลยเอาติดมานำต้นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอาติดมานำต้นหนึ่งค่ะนี่ล่ะดอกแคแดงเอาติดมานำต้นหนึ่งเขาเจ้าว่าเป็นยาได้พะนะพ่อแม่พี่น้องเป็นยาได้ต้นสูงต้นใหญ่แล้วป้าตุ้ยกะปีค่ะสิเอาอันปลูกไว้ทางอันหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่สิเอาปลูกไว้ละเมืองพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเนี่ยตำตำเด้พ่อแม่พี่น้องตำตำค่ะเป็นเมิดเป็นเมิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่เป็นดอกอันนี้ดอกตูมค่ะนี่ดอกตูมค่ะมื้ออื่นก็สิบานทนตัวพี่ห้อยสามสางอยู่พ่อแม่พี่น้องอืมพี่พี่นี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้องอืมนี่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 พ่อแม่พี่น้องค่ะโอ้ถือแสงแสงไฟแสงไฟป้าตุ้ยกะปีสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้เมืองค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องขาวจานผ่านเต็มต้นไปหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ต้นบ่สูงต้นบ่ใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้องค่ะดอกขาวไปหมดพ่อแม่พี่น้องนี่ป้าตุ้ยกะปีสิเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เมืองค่ะนี่ป้าตุ้ยกะปี สั่งไปซื้ออันเบี้ยมาค่ะ สามต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ต้นดอกแค อันนี้เป็นอันแคแดงพ่อแม่พี่น้อง นี่แคแดงค่ะ อันนี้แคขาว นี่แคขาวพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะป้าตุ้ยกระปี๋สิเอาปลูก ปลูกด้านหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกแถบนี้ค่ะ แทน อ่า บักหุ่ง แล้วก็อันบักเขือ บักเขือก็สิเอาออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้นใดที่มัน อ่า บ่งามอิหยังก็สิเอาออกค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะ ส่ำนี้